ค่ายบางกุ้งนะคะ วันหยุด กี่วันนะ13 14 15 16 3-4 วันนะคะ วันหยุดที่ค่ายบางกุ้งนะคะ เนี่ย รถจอดเยอะมาก
จอดด้วย
คือวันหยุดยาวนะ รถเยอะมาก
Oh my god.
13 14 15 16ป่ะ บางคนก็หยุด17ไปเลย ไปด้วยเลย ดูคนนะคะ รถจอดเยอะมาก โอ้โหดูดิ คนมาเที่ยวเยอะมากอะ
สวัสดีค่ะคุณตู่
อือหือ ดูเขาต่อแถว
จะคุยหมด
เดี๋ยวนะ ขอดูรถก่อน รถเยอะเหลือเกิน เสียงแอร์ดัง ดู โอ้โห อือหือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูเขาต่อแถวนะคะ
คนมากินก๋วยเตี๋ยวเต็มเลย
เยอะแยะไปหมดเลยรถ
เนี่ยทำ